มดดำแฉแม่ค้าออนไลน์สร้างภาพทำบุญจนเป็นดาราคือ 18 มงกุฎกลายเป็นเรื่องราวที่ทำเอาชาวขาเผือกต้องทำการบ้านกันหนักมากเลยล่ะค่ะหลังจากที่เพจดังได้ออกมาแชร์เรื่องราวแซ่บๆของแม่ค้าออนไลน์ที่สร้างภาพทำบุญแต่เบื้องหลังเล่นของจนกลายได้เป็นดาราในปัจจุบันล่าสุดเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆเมื่อพิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำคชาภาได้นำเรื่องนี้มาขยายเล่าต่อในรายการข่าวใส่ไข่ซึ่งในช่วงแรกๆที่ได้เล่าประเด็นนี้ให้แฟนๆได้ฟังมดดำก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครแต่เมื่อ keyword มาถึงตรงที่ว่าเคยไปออกรายการแฉ งานนี้ทำเอามดดำนึกออกทันทีและยังเผยอีกว่าฉันเคยเสีย นางเคยมารายการเตรียมกล้องมาปรากฏว่านางก็ไลฟ์หนูเป็นอะไรของหนูนางดูแปลกๆจึงถามว่าหนูไลฟ์ทำไมอันนี้ฉันเชื่อนางดู18มงกุฎฉันเลยไล่กลับบ้านซึ่งเอาเป็นว่าแม่ค้าออนไลน์สร้างภาพคนนี้จะเป็นใครเรื่องราวจะจริงเท็จแค่ไหนเชื่อว่าไม่นานความจริงก็ต้องปรากฏอย่างแน่นอนละค่ะ